ามีชั่วคืนไปชมหน่อยครับ
เฮ้ย
การปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเป็นไปอย่างดีเลยค่ะ แต่ร่างกายของลูกคุณที่อ่อนแออยู่ก่อนหน้านี้ อาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นนานหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ
งั้นหมอขอตัวนะคะ
ค่ะ
จากนี้ลูกจะแข็งแรง กลับมาวิ่งเล่นอย่างที่ใจลูกต้องการได้แล้วนะ
พ่อก็ทราบ
ดูเหมือนไม่เคยอ่อนแอให้ใคร
แม่บอกว่าให้เรียกพ่อเอาไว้ตอนที่เจอกัน
ว่าฉันไม่เคยเป็นอะไร แต่ต่อให้
ลูกคุณ
จะเก่งสัก
ลูกพ่อ
ใจยังคงขอแค่เพียงมีใคร
อุ้ย ยืนนิ่งเลยนะเราอะ
ค่ะ
เราทำไมถึงชอบฉากนี้
มันมีคนร้องไห้มีคนร้องไห้มีคนร้องไห้
อะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ซีนมันดีจริงๆค่ะซีนเนี้ยเนาะน้องพลเนาะ
อ่ะมันคืออะไรเพราะอะไรอ่ะ
คือมันเป็นแบบมันเป็นคำตอบโอ้
น้ำตาไหลจริง
มันซึ้งค่ะคือแบบมันเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นสิ่งที่ติดค้างของผู้หญิงในใจของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งชมบัญชาได้เลย ก็มันเป็นสิ่งที่แบบเขาตามหามาเพื่อลูกของเขาคนนี้มานานแล้วแบบวันหนึ่งแบบลูกเขาก็ได้เจอพ่อของเขาจริง ๆ ได้พูดคำว่าพ่อกับคนที่เป็นพ่อของเขาจริง ๆ ซึ่งเราก็ตามหามาทั้งชีวิตให้กับเขาคนนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นซีนที่มันไม่ได้ยาวมากเลยนะคะ เป็นซีนที่แบบเล็กๆนิดเดียวแต่หนูตอนถ่ายแล้วหนูรู้สึกว่าคือมันดีที่สุดแบบหนูชอบมากที่สุดค่ะ
โอ้โห และเชื่อว่าแฟนละครนะฮะแล้วก็ยูโรก็รู้สึกถึง moment นั้นจริงๆเพราะน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ครับ
มันคืออะไร moment นั้นครับยูโรจำ
ไม่ผมดูแล้วผมอินว่านักแสดงเล่นดีมากเลยครับ
เลิศ